อีป้ายอีป้ายอีป้ายผัวมึงมาอีป้ายผัวมึงมา อีเซน คุยแล้ว อีเซน
ไหนมานี่
อีเซนอีป้ายไปอีเซนช่วยกูด้วยไปอีเซนอีเซนช่วยกูด้วยอีเซน
เฮ้ยน้อง ได้ไงวะเนี่ยจ้างมาเองอ่ะผัวตามกลางงานได้ไงโคตรแย่ว่ะ
พี่จ๋าขอโทษนะจ๊ะขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วย
โอ้ยอะไรวะพี่ จ้างมาสี่ชั่วโมงนั่งได้ห้านาทีไปนู่นแล้วเนี่ย โอ้ ลมเสียวะพี่ผมไปกินต่อที่อื่นดีกว่า
เออผมรอกูด้วยกูไปด้วย
อ่ะปาเก็บของจ้ะพี่จ๋า
เฮ้ยป้ายนี่ไม่ต้องไปอยู่นี่แหละน้องป้ายผมไปละเสียอารมณ์ชิบเป๋งนี่จ้างมาแค่ห้านาทีสองคนอ่ะไป สี่สิบพออ่ะแค่นี้นะ ไปไปกันเถอะอ่ะ
ไปแล้ว
ไปหาจอยหน่อยวะไป
ฮะใครอะพี่
โอ้ยอีฝ้ายกูอดได้งานเลยอะ มาเอ็นอะไรวะได้สี่สิบบาท
นี่ ปัญญาชนกับแรงงานชนมันต่างกันรู้ไหม คุณไม่มีวันเทียบเท่าผมได้หรอก
คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่มาจากไหนวะ ถึงได้มาดูถูกกันขนาดนี้อ่ะ
ยิ่งใหญ่ดิ ผมเกิดในตระกูลที่ดีมีฐานะเธอควรจะดีใจนะ ที่คนอย่างฉัน ลดตัวมาคบกับเธอ
คำพูดกับการกระทำของพี่อ่ะ มันแตกต่างกันมาก แม่งโคตรย้อนแย้งเลยว่ะ
นี่
เอาดิจะตบเหรอ เอาดิพร้อมเจ็บตัวมา
อืม
ฮัลโหลซิน กูไม่ไหวแล้วอ่ะ มึงมาหากูหน่อยดิ
ได้ดิ มึงอยู่ไหนอะ ส่ง location ให้กูด้วย
ทำแบบนี้ทำไมฮะ
ไม่รับสายไว้ป้าย เอาป้ายป้ายป้าย เฮ้ย แกเป็นไรวะ
แกไปเคลียร์กับมันเลยนะ วันนี้กูจะเลิกกับมันจริงๆละ
เอ้า อะไรวะ สวัสดีพี่ เพื่อนหนูเป็นไรอ่ะ
เพื่อนเธอมันก็เหมือนกับเธอแหละ อย่าพูดถึงมันเลยมาหมดแก้ว
หมดแก้วเลยเหรอ งั้น ขอตัวไปดูเพื่อนก่อนนะ
ไม่ต้องไป นี่คือคำสั่ง เพื่อนเธอมันก็เหมือนกับเธอแหละ ไร้สาระไร้ศักดิ์ศรี มันก็เป็นได้แค่เด็กเอ็นแค่นั้นน่ะ
เด็กเอ็นแล้วมันเป็นไงพี่ มันก็เป็นคนเหมือนกันไม่ใช่หรอทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ
ใช่ คนเหมือนกัน แต่มันคนละระดับกับฉัน อย่างมันน่ะก็เป็นได้แค่เมียน้อย
ขอตัวก่อนนะพี่
มึงยังไม่กินต่อกูใช่ไหม
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอพี่
ไม่แดกก็ไม่ต้องแดก โอเคนะ พอใจยัง
ไอ้ป้ายแกกลับบ้านกับฉันเลยนะฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปคบกับคนแบบมันอะ กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรอะพี่แป๊ะ จอด จอด ลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
บ้าไงนะอยากตายไงมาขวางรถแบบนี้เนี่ย
ฉันท้อง พี่จะรับผิดชอบยังไงว่ามา
เด็กเอ็นอย่างเธอท้องเนี่ยนะจะให้ฉันรับผิดชอบบ้าป่ะฮะ ฉันน่ะมีลูกมีเมียแล้ว
ทำไมวะหลอกกันได้ไงวะ
โอ้ย ไปไหนก็ไปเลยไป
เฮ้ยพี่ ทำแบบนี้มันเกินไปเปล่า
นั่นสิ พี่แป๊ะทำแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
เออ เอ๊ะ คือ
พี่นี่มันเลวจริงๆนี่พี่นอกใจฉันเหรอ ฉันท้องอยู่นะ
ไอ้ป้าย มึงจะเสียใจทำไมวะกับผู้ชายสารเลวแบบนี้เนี่ย มึงกลับบ้านกับกูเลยนะ ถ้าใครไม่รักมึงอ่ะมึงก็รักตัวเองดิ ไป
เห็นไหมเอ๊ะที่ไม่ได้รักมัน
พี่นี่มันเหี้ยสุดตีนจริงๆนะ จะไปไหนก็ไป ไม่ต้องกลับบ้าน
เอ๊ะ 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 เอ๊ะโอ้ย จะกลับไงวะเนี่ย